พากโดย Bespvp ผมขอถามอะไรหน่อยครับ เออ ถามมาเลย ถามมาเลยใครอยากถามอะไร เรื่องไมค์ครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตทุกวันนะครับใครอยากอัปเดตอะไรก็บอกมา ให้ศาสตราอาจารย์นะ ให้อาจารย์ทำเลย เออ เย้บักกะเดเฟอร์บักกะเดเฟอร์ เออ ทุกคนอยากได้อะไรจากไมค์ครับ บอกผมมาได้ Yes TNT ครับ ไปละ เขาว่า จะอัปเดตแผ่นใหม่แล้วไม่ครับเนี่ย จะอัพอะไรเข้ามานะ ผมก็ยังไม่รู้เลยประธานยังไม่ได้ประกาศออกมาเลย ผมอยากรู้จริงๆ อยากให้เป็นของในฝันด้วยเถอะ เย้ TNT ของในฝันกูเลย มาเกอร์ดัฟเฟอร์เยดโดเยดเยดแบบสบายสบายสบายเฮีย วางอย่างนี้ วางอย่างนี้ แล้วเราจะได้เป็นไม้ TNT ไหนลองวางอย่างนี้ดู เราได้ดาบ เราได้ดาบกับพวกแล้วที่ขุดเป็น TNT ฉันดีใจที่สุดเลย เย้มาเกิดเฟอร์ What you name I is the world แล้วเราจะเอาไปทำอะไรล่ะ ถ้ามันระเบิดขึ้นมาเราทำไง อยากเอาไปทำอะไรดีวะ คิดก่อน TNT เนี่ย ไหนลองไปขุดดินสิ อย่าระเบิดนะ ไอ้เหี้ย ไม่ สังเวียนมวยไทยนะครับ เจ้าไม่รู้ซะแล้วมันมีอัปเดตแผ่นใหม่ เจ้าโดน TNT ดาบแน่นอน ไหน อยู่ไหน นี่เลย TNT มาครับ สาม สี่ ชุดเกราะ <laughs> ชุดเกราะ TNT ไม่น่าเชื่อว่าได้มา ดาบ เฮ้ย นั่น TNT นี่หว่า เย้ ทุกคนเห็นไหมครับ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่าผมใส่ชุด เฮ้ย ซอมบี้เต็มเลย เราจะทำยังไงดี เราได้ดาบระเบิดมา เราได้ดาบ TNT เฮ้ย ดาบนี้มันสุดยอดมากเลย เราไม่เคยใช้มาก่อน สุดยอดมาก แต่ตอนนี้บ้านกูพังแล้ว เร็วๆ โอ้ my goodness my goodness สุดยอดชิบหาย ดาบ TNT ดาบ TNT ที่สุดยอดที่สุด อะไรของมันวะ โอ้โห ยิ้มบานเลย โอ้ my goodness โอ้ยเหี้ย อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็ subscribe อยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อๆ ไปก็กดไลค์แล้วกด subscribe ด้วย บ๊ายบาย